อันนี้ ควายแคระแล้วครับสิเก
อันนี้ควายแคระครับลูกทองก้อน
ลูกทองก้อน
เจ้าหมูเด้งครับ
โอ้ชื่อหมูเด้ง
ครับ4 เดือนครับ
อายุ4 เดือน
ครับ
สูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
โอ้ตัวนี้แคะเตี้ยจริงครับ
เตี้ย
ตัวนี้แคะแบบสมส่วนครับสมประกอบแข้งขาไม่เป็นไรครับ
ครับ
ตัวนี้ก็ไปโชว์ตามงาน มีเสื้อประจำหน่ายครับ
เจ้าหมูเด้ง
ครับเสื้อเด็ก150คนโต250ครับงานห้วยแถลงงานแรกครับ
ครับ ครับ
ครับ
แม่เขาเป็นควาย
แม่เขาเป็นควายพื้นบ้านเนี่ยครับ
บ้านๆเนาะ
ครับ
ผสมเจ้าทองก้อน
เจ้าทองก้อนออกเป็นตัวนี้ครับ
โอ้โหเนี่ยครับสมบูรณ์
สมบูรณ์ทุกสัดส่วนครับ
ไม่มีขาบิดขางอ หมูเด้งนะครับตัวนี้หมูเด้ง
หมูเด้งครับ เตี้ยครับ
<laughs> สูงประมาณเท่าไหร่
โอ้
มัน50เนี่ย
ประมาณ60 เซนน่าจะได้เนาะ
60เพราะรางอาหารนี่ประมาณ 80เนี่ยเตี้ยกว่ารางอาหารเยอะเลย
80ครับ เตี้ยไปเยอะครับ ตัวนี้น่ารักครับดูตูดใหญ่ครับ
เชื่องด้วยนะ
เชื่องครับ
หมูเด้งนะครับหมูเด้ง